ชีวิตติดเดินทาง Passion Journey สุขภาพจะยิ่งดีเมื่อมีการเดินทางนะครับ สำหรับทริปนี้ครับจะเป็นการเดินทางในแนวสาย Enduro เข้าป่านะครับ ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกัน ซึ่งไม่รู้ว่าทำไปทำไม แค่หาก๋วยเตี๋ยวต้องลำบากลำบนกันขนาดนี้ รวมถึงมีการพาไปเล่นน้ำที่ชายหาดของจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันครับ
เราก็มาอยู่ที่ปตทบ้านตะบันนะฮะ อันนี้มานั่งรอที่ศูนย์อาหารนะฮะ มาเจอพีนะครับไอดอล FC ของน้องๆ หนูๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอสายป่านนะครับป่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูเอาเดอร์นะครับ ช่อง YouTube
บอกสวัสดีครับ
จะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่มันทรมานทรมานนะฮะ ตอนนี้ทีมงานก็มากันครบแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังตกลงกันอยู่ว่าจะไปไหนกัน นี่ฮะ เจอหลวงตาพี่อ้น พี่อ้นจะเป็นผู้นำทางไปร้านเบียร์ร้านเหล้า เฮ้ยไม่ไปแล้วพี่อ้นไม่กินแล้วผมโดนเนี่ยมีแต่นักแข่งมาเลยวันนี้ นี่เราเข้ามาในเขตชุมชนบ้านอังกันแล้วฮะ ไม่เคยมาเลยเขาเริ่มปลูกข้าวแล้วแถวนี้ ตอนนี้ก็กำลังหาทางที่จะไปกันว่าเขาจะให้ไปทางไหนลองไปทางนี้ หรือว่าจะไปทางนี้ ดูว่าจะไปทางไหนกัน ผมตามเขาอย่างเดียวฮะ ผมนี่มือใหม่สุดเลยนะ กลัวมากคือหลงกับทุกคนแล้วตามไม่ทัน เนี่ยมีแต่นักแข่งเทพๆวันนี้เหมือนการมาขี่รถเล่นของเขากัน นี่น้องดนเนี่ยมืออาชีพด้านการแข่งเลย ของเราจำเป็นต้องผ่านทางนี้ด้วยเหรอไปก็ไป นี่ถ้าเป็นดินแบบฝนตกนี่เละนะเนี่ยตรงเนี้ยไปจะรอดไหมเนี่ย
สำหรับช่วงแรกนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นคลองชลประทานนะครับที่ยังเป็นทางดินอยู่ โดยที่การขี่อยู่ที่ประมาณเกือบ10กว่าโลเลยอะอย่างเงี้ยโค้งไปโค้งมาเรื่อยๆ ซึ่งความอันตรายของตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกมีแค่เป็นหลุมเป็นอะไรที่มันมองไม่ทันนะครับ อย่างกรณีพวกที่ขี่คล่องๆก็ไปถึงนู่นแล้วนะครับ ส่วนเราก็ขี่ชมวิวทิวทัศน์ไปกับพี่อีกคนหนึ่งข้างหน้านะฮะเพราะจังหวะโค้งกลัวมันหลุด พอขี่ออกมาจากทางที่เป็นชลประทานได้สักพักนะครับ ก็เข้าเป็นเส้นทางในของ หมู่บ้าน ไม่ได้เรียกว่าหมู่บ้านดีกว่า เรียกว่าเป็นเขตชุมชนสักที่ที่มันเป็นทางดินที่พวก รถพวกตายายแกเอาไว้หาพวก หาปลาหาอะไรนะครับ ส่วนผมตอนนี้คือรู้สึกว่าขี่มาเนี่ยอยู่หลังสุดอีกแล้วตามสูตร แล้วก็เริ่มเจ็บมือเพราะว่าเหมือนยางมันแข็งไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็คือขี่ตามไม่ได้ทันนะต้องมีพี่เขาข้างหน้าคอยมองอยู่ข้างหลัง คือผมอยากจะถ่ายทุกคนให้ทันแหละแต่ขี่กันเร็วเหลือเกิน แล้วพอขี่มาได้สักพักนะครับ พี่คนหนึ่งที่ขับCRF นะครับเขาก็ยางรั่วยางหลังรั่วนะครับ ก็เลยว่าให้ทางป่านกับพี่ยศเขาช่วยพาออกจากป่าแล้วไปปะยางก่อน ผมก็ขี่ตามมาเหมือนเดิม อยู่คนสุดท้าย แล้วก็หาทุกคนไม่เจอก็ขี่ไปเรื่อยๆเขารู้แหละตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนก็รอเองครับ
ตัวพิเศษโดดไหมอี อันนี้ไง ไอ้หยัง
ช่วงระหว่างพักรอนะฮะเขาแอบดูอะไรกันสองคน
กินบวยไหมเอาบวยไหม
หลังจากที่รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่เขาก็ปะยางเสร็จแล้วแล้วก็มากันพวกเราก็เตรียมเดินทางกันต่อนะครับตอนจังหวะที่ยืนตอนนั้นคือร้อนมากอากาศยังอบอ้าวเลยทั้งที่อยู่ในป่านะฮะ ยืนเฉยๆเหงื่อก็ออกพอเริ่มออกเดินทางก็โอเคค่อยเย็นขึ้นหน่อยนะครับแต่ทางที่ขับตรงนี้ก็จะเป็นพวกหลุมพวกอะไรที่มันแห้งๆที่มองไม่ทัน นะฮะผมก็แค่เสียวๆเพราะว่าผมไม่ได้ขี่มานานแล้วพอมาขี่ปุ๊บพอเจอหลุมมันชอบตกใจแล้วเบรกความจริงเขาให้เปิดไปเลยครับ รวมถึงสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มี6ล้อสวนออกมาบ้างเป็นครั้งคราวนะที่เขาไปขนน้ำมานะครับ ส่วนเส้นทางแถวนี้ครับก็เป็นเส้นทางอยู่ในเขตชุมชนนะฮะมันก็จะเป็นทาง เหมือนโค้งไปโค้งมาบ้างแล้วก็จะมีแอ่งน้ำไงซึ่งบางครั้งมาเร็วๆเกือบหลุดตลอดผมหลายครั้งเลย นะครับ แล้วก็การขี่แถวนี้อันสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของชาวบ้านที่เขายังจูงวัวจูงควายมาหรือแม้กระทั่งสุนัขที่อยู่รอบๆนี้นะครับและที่สำคัญคือทางตรงนี้จะเป็นทางที่ เหมือนฝนตกเละแล้วดินแห้งพอขี่มาปุ๊บก็จะเจอหลุมเจอที่มันแข็งๆ พวกนี้ก็คือการขี่ที่ดีก็คือต้องเปิดไปเลยครับอย่าไปเบรกนะฮะพวกนี้นะครับ
ตอนแรกพี่เขาทำยางเสร็จแล้วเฮ้ยยางพี่อ้นยางแตกต่อ <laughs> ตอนนี้กำลังแบบว่าให้พาไปทางร้านทำซ่อมนะครับแล้วให้พี่อ้นตามไป โง่ ยางแตกกันทุกคนเลยอะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยเป็นการเรามาเจอหินที่มันรถทำหินตกนะแล้วมีการช่วยกันเอาหินออกจากถนนนะครับโอ้เนี่ยมันหินใครทำตกไม่รู้อะ นี่ครับวิถี Enduro ครับขี่ไปพักไป
Okay.
ขี่5 โลพัก5 ชั่วโมงเราซื้อของเขากี่แก้วมานั่งกันขนาดนี้ <laughs> โอเคนี่ครับหลังจากพักผ่อนกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เตรียมเดินทางกันต่อนะเมฆฝนมาแล้ว
ขี่ไม่ได้สักพักนะครับก็มีฝนลงเม็ดมาเราคิดว่าโหงานเข้าแล้วถ้าเกิดตกแล้วขี่ด้วยเส้นทางนี้ยาวๆเสร็จแน่แต่มันก็ตกแค่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะครับ ในทริปเนี่ยครับเป้าหมายหลักของเราก็คือการขับรถไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับที่อำเภอท่าตูมถ้าขับจากทางดำอยู่ที่ประมาณ70กว่าโลนะครับแต่เส้นทางที่เราใช้จะเป็นเส้นทางดินแบบเลาะ ป่าเลาะข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่มัน สุดยอดขนาดไหนครับที่เราต้องฝ่าเส้นทางขนาดนี้เพื่อที่จะไปทานมันครับ
ขับไปขับมา มาเจอสามแยกนะฮะ เรากำลังหลงทางกันใช่ไหม นี่เพื่อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเนี่ยเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ทำไมมันยากจังเลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ไป ขออนุญาตผ่านนะครับ เมื่อกี้ชนกันล้ม ตรงโค้งนี่เกือบหลุด <laughs> ดนน้องดน ชนกันเนี่ยไม่งั้นมันก็หลุดไปเนี่ยลงคลองอะ ถ้าไม่เบรก ข้างหน้าเราก็เป็นสายป่านนะครับ ช่องดูเอาเดอร์ เดี๋ยวเราสามารถไปดูคลิปที่เราออกทริปวันนี้กันได้ที่ช่องของป่านเลยนะครับ คือผมพยายามจะถ่ายป่านตลอดนะแต่ป่านขับหนี อย่างนี้สิ ให้ลุกออกไปเลยนะ ทางมันเป็นอย่างนี้ตลอดดีนะได้ฝึกการเบรกการเข้าโค้งแบบลายศาสตร์ การจังหวะท่านั่ง การขยับตัวอะไรพวกนี้มีผลหมดเลย เนี่ย อุปสรรคที่เราจะเจอข้างหน้าครับมันเหมาะมากครับเวลาไว้สำหรับการขี่รถทัวริง มันจะมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอดถ้าเกิดขับทางพวกนี้ ตอนนี้เราก็กำลังหลงทางกันอยู่นะฮะระหว่างทางนี้หรือทางนี้ เอ้า ไปไหนอะ เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนไปทางซ้ายคนหนึ่งนะหรือตาฝาด นี่ฮะแยกอีกแล้วไปทางไหน ขออนุญาตผ่านนะครับ ขออนุญาตครับคุณวัว ขออนุญาตนะครับคุณวัว คุณวัว เฮ้ยนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวมันตั้งอยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรอ คือข้างหลังไม่มีใครตามมาเลยเว้ย เนี่ย ขออนุญาตผ่านนะครับ ขออนุญาตผ่านครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เจอบ้านคนเลย เดี๋ยวคุยเรื่องไอ้ Enduro นะครับโทษนะครับ ก็คือถ้าเกิดคนที่จะหัดขี่หัดเริ่มอะไร เกือบล้มเลย คนที่หัดขี่อ่ะก็แบบ เริ่มหัดขี่อ่ะยังไงก็ให้ไปกับกลุ่มที่เขาชำนาญรู้ทางและช่วยเหลือเป็นและแนะนำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าไปเองคนเดียวหรืออะไรเงี้ยมันอันตรายมากในป่าเราไม่มีทางรู้เลยว่า มันจะเกิดอะไรหรืออะไรยังไงนะ ดีสุดตอนเริ่มก็คือไปให้คนสอนให้มีคนแนะนำแล้วก็ไปกับเขานะครับ เหมือนผมนี่แหละ <laughs> อันนี้ยังดีนะป่าของทางสุรินทร์มันไม่เยอะไง ลองไปป่าทางเป็นภาคเหนือหรือพวกภาคพวกตอนเหนือเหนือหน่อยพวกอีสานเหนือก็ได้ที่ภูเขาเยอะๆ อันนี้มันเป็นลายสาดทางดินทางเกวียน ถ้าเป็นทางเขาทางอะไรด้วยนะโอ้โหอย่างโหดอ่ะ นี่ครับทางมากินก๋วยเตี๋ยวของเรา ก๋วยเตี๋ยว ร้านเขาเปิดดึกมาก สุดๆไปเลย โอ้อะไรนี่ ฮะม้วนกลับคืน คือเราต้องมาอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ข้างหน้าเป็นไงเนาะ โอ้โหขึ้นยากว่ะ ได้นะยางดี ทำไมเราต้องมาตรงนี้เนี่ยโอ้ยหลุม พื้นว่าว โอนยางเลอะ รถเละหมดโอ้หลุมเริ่มเลย ตอนนี้เราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วฮะหลังจากเส้นทางที่มาร้านเขาตั้งอยู่ลึกมาก รถยนต์ไม่สามารถมาได้แล้วเขามาได้ไง <laughs> นี่ครับตอนนี้ทีนะฮะ
ดูสภาพครับโอ้โห
การมากินก๋วยเตี๋ยวนี่เราต้องเละขนาดนี้เลยเหรอคือ
ก๋วยเตี๋ยวริมมูล
<laughs> ระยะทางเข้าเท่ากับทางดำนะฮะแต่เป็นทางดินหมดเลยฮะ
กี่กิโลไปแล้วเมื่อกี้
70 กว่า 10 กว่าโลจับมา โอ้ดูชุดแต่ละคนเรากินเสร็จเราต้องทำความสะอาดให้เขาด้วยใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เราขี่มาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ76โลเป็นทางป่า สัก 80% นะครับทางดำนิดนึงคือแค่ขับเลียบหมู่บ้านมานะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไม่ไหวแล้วหิวข้าวมากเลยครับผมเอาไว้เจอต่อครับไม่รู้ว่าวันนี้จะกลับถึงกี่โมงตอนนี้บ่าย 2แล้วตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับ บ้านหนองเมธีนะฮะเราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราตามหามากว่า70โลได้ฮะในป่าครับอยู่ที่ท่าตูมนะทุกคน คือร้านอะอยู่ทางดำแต่เราไปวิ่งทางดินเองคือความจริงมันมาง่ายแหละ <laughs> นี่ฮะก็ก๋วยเตี๋ยวตอนนี้เราก็หิวจัดมากสองคนนี้เราต้องถอดเสื้อกินข้าวครับ มันได้รสชาติอะฮะ
มันแบบ
นี่เฮ้ยอย่าเกรงอย่าเกรงฮึบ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  นี่ครับป่านครับ ตอนนี้เราก็จะไปไหนกันต่อครับผม
เล่นน้ำพี่
ที่ไหนครับ
อากาศอย่างนี้ต้องโดดน้ำนะ
ที่ไหนฮะตอนนี้กี่องศาเนี่ย
น่าจะ
35 36
ใช่พี่ ฟอร์มดูไปงั้นแหละดูไม่ได้หรอกมันมีแต่เวลา
<laughs> นี่พี่อ้นครับหลวงตา Enduro ของเราครับและใบของเขา ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายเบื้องต้นของเราคือบะหมี่นะฮะ
ข้างมข
หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเห็นว่าทางพี่ยศและป่านเขาจะพาไปเล่นน้ำกันนะครับ
สำหรับน้ำที่เราจะไปเล่นกันนะครับเขาบอกว่ามันเป็นหาดทรายแล้วก็มีน้ำภาพในหัวในการจินตนาการคือโอ้โหคงจะเป็น ลำน้ำที่สวยงามแน่นอนเลยก็เลยตั้งใจขี่ไปคืออยากกระโดดน้ำมากครับในเวลานี้
นี่ฮะทุกคน หาที่เล่นน้ำกันนะครับ ประเด็นคือทำไมที่เล่นน้ำมันต้องเข้ามาลึกอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> ทุกรอบเลย ที่เล่นน้ำ ความจริงเราไปเล่นน้ำที่ วาหวานวอเตอร์พาร์คที่ปราสาทก็ได้นะของเฮชัย ส่วนน้ำนี้คือใครพาเด็กๆไปเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวแนบรูปให้ดู โอ้โหทรายเต็มพิกัด ครับพี่น้องครับ โอ้ย ยังไม่คล่องอ่ะ โอ้สุดยอดไปเลย ยังเรื่อย โอ้ยเลื้อยเลื้อยเลื้อย ดูเขาพามาเล่นน้ำครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นหาดทราย เอ้ย ก็ตอนนี้มีรถจมอยู่คันหนึ่งนะฮะไปจมได้ไงอยู่ตรงนั้น ส่วนเรานี่ตั้งขาตั้งไม่ได้ หาไม้จากไหนดี ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่เราจะมาเล่นทรายนะครับเล่นน้ำไม่ใช่เล่นทรายมีรถคันหนึ่งจมไป450ซึ่งเขายังมาหาวิธีเอาขึ้นไม่ได้ นอนนี่แน่คืนนี้
เอาทรายออกก่อนนะ
ไปเอาไม้มายก
อันนี้คือบ่อทรายดูดนะฮะ คืนนี้นอนนี่บ่
โชคดีนะพี่ไปละ
ไปละไปละ
เข้าไปเก็บล้อ
หลังจากทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อย เราก็พยายามที่จะเอารถออกนะฮะหลุดละหลุดละ
ท้าย
โอ้มันเป็นทรายดูดนะผมยืนเฉยๆมันยังดูดลงไปเลย
เอาสอนเลยยิ่งจมเข้าไปใหญ่
อารมณ์เหมือนจะเป็นลมอ่ะ
เป็นไงครับฮีทขึ้นยังครับ
2,000 years later.
ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ3ชั่วโมงนะฮะ ยังเอารถขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้เอาได้แล้วได้แล้วออกแล้ว
เอาดันทรายมัน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดูโดนเป็นไงลง ชิวเย็นสบายเลยดิ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ หมู่บ้านช้างในจุดที่ ต้องมาเช็คอินนะฮะสถาปัตยกรรมชั้นสูงสูงจริงอันนี้ต้องซื้อตั๋วเข้านะครับ มันจะมีแล้วก็มีกิจกรรมข้างในอยู่พอสมควรมีพีระมิดช้างอันนี้เรียกว่าหอคอยช้าง
โอ้ยนัดสาวนัดอะไรก็บอกว่าเจอ
หอคอยอ๋อนัดสาวเจอมาเจอที่นี่บอก แล้วนัดสาวอยู่ในเมืองสุรินทร์เหรอครับ ให้มาเจอนี่เลยบอก
ถ้าเขตสุรินทร์ก็รู้หมดนะครับ
อ๋อ
ว่า
บอกว่าขี่มา70 โลบอก
เขาจะสามช้างที่หอคอย
อ๋อกลางคืนกลางค่ำกลางคืนก็มาเจอที่นี่บอก
นี่จะรอที่หอคอยไหม
อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าแล้วครับ แล้วตอนกลับ ผมก็คิดว่าเขาจะกลับทางดำแบบขี่กันชิวๆสบายๆกลับนะครับ แต่ที่ไหนได้เขาพาเข้าป่ากันอีกรอบครับ แล้วก็เป็นระยะทาง 50 โลเลยมั้งที่อยู่ในป่า คือรู้สึกมันไกลเหลือเกิน อาจจะไม่ถึงหรอกมั้ง อาจจะประมาณ 40 โลอะไรเงี้ย เพราะว่า ตอนนั้นขี่ผมจำได้เลยโอ้มันเพลียมาก แล้วตาก็เริ่มมองไม่เห็นผมใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะครับ แล้วมันก็เริ่มมืดแล้ว พาขี่แล้วที่สำคัญคือเข้าป่าผมล้มแปะไปหนึ่งรอบครับ แต่ถ่ายไม่ทันนะครับ ก็แต่เป็นเส้นทางที่ขี่สนุกนะ ผมก็ชอบอยู่ ซึ่งระยะทางการขี่วันนี้ทั้งวันนะครับ ไปกลับอยู่ที่ประมาณ 175 กิโลนะครับ จากการที่ผมจับอยู่ข้างหน้าจอนะครับ เป็นทางดิน 80% และทางดำ 20% ครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณผู้นำทางทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมทริปนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับสำหรับการขี่รถวิบากในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ